เรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของคุณตู่ เรื่องที่คุณตู่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกๆสมัยเด็กของคุณตู่ในตอนที่เขาอาศัยอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเรื่องราวในตอนนั้นที่เกิดกับเขาตัวคุณตู่เองยังจำได้ดีมาโดยตลอดและมันก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นแผลในใจมาทั้งชีวิตเลยด้วย ในตอนเด็กครับคุณตู่โตมากับบ้านลุงรายละเอียดในช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ยตอนนั้นตัวเขายังเด็กมากมันเลยจำไม่ค่อยได้ครับเท่าที่พอจะรู้ก็คือตัวเขาเองโตมากับบ้านของลุงซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของแม่ตัวเอง คุณตู่เขามารู้ภายหลังครับในตอนที่เริ่มโตแล้วแล้วก็เริ่มรู้ความแล้ว ในวันที่แม่คลอดตัวเองออกมาดูโลกวันแรกคุณพ่อของคุณตู่เขาก็ทิ้งคุณตู่กับแม่ไปอยู่กับภรรยาใหม่แถมยังทิ้งไปในวันเดียวกันกับที่คุณตู่เกิดเลยด้วย หลังจากนั้นครับคุณแม่ก็ย้ายมาอยู่กับคุณลุงซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆซึ่งลุงของคุณตู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีครอบครัวครับอยู่ครองโสดตัวคนเดียวมาตั้งแต่ตัวเขาจำความได้และเพราะเหตุผลนี้เนี่ยแหละครับความทรงจำของคุณตู่ในวัยเด็กจึงมีเพียงแค่แม่กับลุงเท่านั้นและลุงคนนี้เนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนพ่อคนที่สองของคุณตู่เลยก็ว่าได้ ตัวเองจำได้ดีครับหมู่บ้านที่เติบโตมามันเป็นหมู่บ้านเล็กๆในจังหวัดมหาสารคามในตอนที่โตมาแล้วก็เริ่มรู้ความตัวเองก็มีเพื่อนๆซึ่งเป็นเด็กในหมู่บ้านเดียวกันหลายคนในช่วงชีวิตวัยเด็กของตัวเองเนี่ยวันๆก็ไม่ได้ทำอะไรครับจับกบจับเขียดแล้วก็เล่นสนุกกับเพื่อนไปวันๆและด้วยความที่หมู่บ้านของคุณตู่เป็นหมู่บ้านเล็กๆพื้นที่ในหมู่บ้านกับพื้นที่รอบหมู่บ้านมันเลยเดินทางขึ้นหากันค่อนข้างง่ายทุกตรอกซอกซอยในหมู่บ้านเนี่ยตัวเขาเองจึงรู้แล้วก็ชำนาญทุกเส้นทางในหมู่บ้านเลย ส่วนจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ก็คือที่ข้างหมู่บ้านของคุณตู่เนี่ยมันจะมีคลองเล็กๆพาดผ่านหมู่บ้านทางด้านซ้ายซึ่งในตรงหัวคลองนี้มันก็จะมีต้นไทรใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ในตอนนั้นตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าต้นไทรต้นนี้เนี่ยมันอายุกี่ปีตอนนั้นเนี่ยเด็กมากรู้แค่ว่าต้นไทรมันใหญ่ มองเห็นแค่ว่าต้นไทรมันใหญ่ตามภาษาเด็กเท่านั้น จำได้ดีครับว่าคุณลุงกับแม่เนี่ยเตือนหลายครั้งมากๆห้ามคุณตู่กับเพื่อนๆไปเล่นแถวต้นไทรนั้นแต่เล่นน้ำเล่นนาที่ไหนแม่กับลุงไม่เคยว่าเลย คำสั่งเด็ดขาดก็คือห้ามไปเล่นแถวต้นไทรนั้นไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นเพราะเหตุผลอะไร แต่ก็อย่างว่าแหละตรงจุดนั้นเนี่ยแหละเป็นจุดที่คุณตู่กับเพื่อนๆชอบมาเล่นน้ำกันคือต่างคนต่างไม่ได้สนใจคำเตือนของผู้ใหญ่ในบ้านตัวเองเลย เล่นน้ำกันแถวนั้นทุกวันและพอเล่นไปเล่นมาจำได้ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งครับคุณตู่เล่นน้ำกับเพื่อนๆแล้วก็รู้สึกปวดฉี่ถ้าหากจะฉี่ใส่กางเกงตอนนั้นก็กลัวว่าเพื่อนจะล้อคุณตู่เองจึงไปแอบฉี่ข้างๆต้นไทรต้นนั้นนั่นแหละและก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยด้วยความที่เป็นเด็กครับก็คือไม่รู้เดียงสาเท่าไหร่คิดว่าต้นไม้ต้นไหนๆเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ จนกระทั่งในช่วงเย็นตอนที่คุณตู่กับเพื่อนๆกำลังจะกลับบ้านตัวเองนั้นเห็นว่าที่คลองมันมีอะไรสักอย่างสะท้อนแสงมาจากกลางคลอง พอเห็นแบบนั้นแล้วตัวคุณตู่จึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆแต่พอเดินมาถึงริมคลองยังไม่ทันจะได้สังเกตเลยครับว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไรปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยมันเหมือนกับมีแรงถีบจากไหนไม่รู้ถีบคุณตู่เข้ามาที่กลางหลังจนตกคลองลงไปเลย และยิ่งไปกว่านั้นก็คือคุณตู่จมน้ำจมได้ยังไงก็ไม่รู้ครับทั้งๆที่ตัวเองว่ายน้ำเป็นมันเหมือนกับว่าตัวเองพยายามจะโผล่หัวให้พ้นน้ำแต่พยายามจะโผล่ให้พ้นน้ำยังไงมันก็ขึ้นมาไม่เหนือน้ำสักที จนท้ายที่สุดสติของตัวเองก็ค่อยๆจางหายไป ความรู้สึกในตอนนั้นเนี่ยคือมันรู้สึกเย็นมากๆเย็นแบบเบาสบายตัวสุดๆและสายตาของตัวเองทั้งสองข้างก่อนที่จะหลับตาลงภาพสุดท้ายที่คุณตู่เห็นก็คือที่ริมคลองตอนนี้มีผู้ชายร่างกายกำยำผิวสีดำสนิทกำลังยืนจ้องมองคุณตู่อยู่ และหลังจากนั้นภาพมันก็ตัดไปเลย ตัวเองมารู้ตัวอีกทีนึงครับก็คือตอนที่ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลจำได้ว่าแม่บอกว่าตัวเองเนี่ยจมน้ำแล้วก็ลุงกับพวกผู้ใหญ่บ้านเป็นคนไปช่วย เพื่อนๆของคุณตู่ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเขาก็บอกกับแม่คุณตู่ว่า อยู่ๆก็เห็นคุณตู่เดินไปที่ริมคลองและก็เหมือนกับว่ากระโดดพุ่งตัวลงไปเพื่อนๆทุกคนเนี่ยพยายามตะโกนเรียกเท่าไหร่คุณตู่ก็ไม่ยอมโผล่พ้นน้ำขึ้นมาจนกระทั่งเพื่อนทุกคนเนี่ยรีบไปตามผู้ใหญ่มาช่วย จนท้ายที่สุดก็งมตัวคุณตู่จนเจอตอนนั้นเนี่ยตัวเองหมดสติไปนานครับจนหมอบอกว่าน่าจะไม่รอดแล้วแต่อยู่ๆตัวคุณตู่เองกลับดันฟื้นขึ้นมาเฉยเลย ทั้งหมอทั้งพยาบาลก็ต่างงงกันใหญ่ ในตอนนั้นตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่แม่ของตัวเองเนี่ยสิบอกให้คุณตู่รีบไปขอบคุณลุงเลยลุงเขาเป็นคนไปช่วย แต่ภายหลังจากนั้นพอตัวเองออกมาจากโรงพยาบาลได้สามวันตัวคุณตู่ก็มาได้รับข่าวร้ายจากแม่ซึ่งไอ้ข่าวร้ายที่ว่านี้ก็คือ มีคนไปเจอร่างของลุงห้อยคอปลิดชีพตัวเองอยู่ที่ใต้ต้นไทรต้นนั้น ในตอนที่รู้เนี่ยก็เห็นแม่ตัวเองช็อกมากครับแม่เขาช็อกจนหมดสติวูบลงไปนอนกับพื้น ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็แทบจะไม่มีลางบอกเหตุอะไรเกี่ยวกับลุงตัวเองเลย ลุงของคุณตู่คนนี้เขาเป็นคนธรรมะธัมโมไม่ได้ป่วยไม่ได้มีเรื่องราวอะไรในชีวิตที่ต้องให้เครียดเลยด้วย แล้วอยู่ๆลุงตัวเองจะมาจากโลกใบนี้ไปแบบไร้เหตุผลแบบนี้น่ะหรอ มันเป็นไปไม่ได้ จนท้ายที่สุดครับหลังจากงานศพของลุงคุณแม่ของตัวเองเนี่ยก็เดินร้องไห้มาหาแล้วก็เอาจดหมายฉบับหนึ่งมาให้คุณตู่อ่าน แม่เขาบอกว่าแม่เจอจดหมายนี้อยู่ใต้หมอนในห้องลุงซึ่งใจความสำคัญของจดหมายนี้มันเขียนเอาไว้ประมาณว่า ลุงเขาเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกกับชีวิตคุณตู่ ลุงเขาให้ผีต้นไทรใหญ่เอาชีวิตของลุงไปแทนชีวิตของคุณตู่อะไรทำนองนั้น ในตอนนั้นตัวเองก็ไม่รู้เรื่องเลยครับผีไทรใหญ่คืออะไร แล้วลุงเขามาแลกชีวิตอะไรกับชีวิตตัวเองพยายามถามแม่เขาไปอยู่หลายครั้งจนแม่เขายอมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแม่เขาเล่าเรื่องนี้ให้คุณตู่ฟังว่าที่ห้ามคุณตู่ไปเล่นที่ต้นไทรต้นนั้นเหตุผลมันก็คือต้นไทรต้นนั้นเนี่ยมันเฮี้ยนมันมีผีร้ายสิงอยู่ในต้นไทรชาวบ้านในหมู่บ้านทุกคนเขาต่างรู้ดีเขาก็เลยไม่ให้ลูกหลานของตัวเองเข้าไปใกล้ต้นไทรต้นนั้นไง ซึ่งก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องกับคุณตู่ต้นไทรต้นนั้นเนี่ยมันก็กินคนมาหลายคนแล้วจำได้ว่าตั้งแต่สมัยลุงกับแม่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยด้วยมันมีชาวบ้านไปตายอยู่รอบบริเวณต้นไทรนั้นหลายคนจมน้ำบ้างปลิดชีวิตตัวเองบ้าง จนชาวบ้านในหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้านข้างเคียงเนี่ยเขาลือกันว่าต้นไทรต้นนั้นมันเป็นต้นไทรผีสิง พอเรื่องมันหนักเข้าหนักเข้าหรือว่าหนาหูเข้าผู้ใหญ่บ้านคนก่อนหน้านี้เขาก็เลยสั่งให้คนเอารถมาโค่นต้นไทรทิ้งเลย แต่มันยังไม่ทันจะได้โค่นนะสิคือก่อนหน้านั้นคืนหนึ่งอยู่ๆผู้ใหญ่บ้านคนนั้นแกก็คลั่งอะไรไม่รู้เอาปืนในมือแกนั่นแหละปลิดชีวิตตัวเองแบบไร้สาเหตุซะอย่างนั้น แล้วทีนี้พอคนจ้างตายไปคนที่มารับจ้างโค่นต้นไทรใครเขาจะไปกล้าทำขืนทำไปก็เสี่ยงตายเปล่าแถมถ้าโค่นต้นไทรแล้วจริงๆใครจะเป็นคนจ่ายค่าจ้าง ต้นไทรต้นนั้นมันก็เลยอยู่ยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ แถมในจดหมายของลุงคุณตู่คุณตู่จำได้ครับว่าลุงเขาเขียนข้อความอยู่บรรทัดหนึ่งว่า มันมาทวงสัญญาพี่แล้ว พี่จะต้องไปแล้ว ในตอนนั้นตัวเองยิ่งอ่านก็ยิ่งงงครับซึ่งพอถามแม่ไปแม่เขาก็ไม่อยากจะพูดเยอะฝากฝังบอกว่าหากคุณตู่โตขึ้นตัวคุณตู่ต้องบวชทดแทนบุญคุณให้ลุงเขา และแม่เขาก็ยังบอกอีกว่าในวินาทีที่หมอบอกว่าตัวคุณตู่อาจจะไม่รอดแม่เขาเห็นลุงกำธูปไปกำมือหนึ่งแล้วก็วิ่งไปทางต้นไทรต้นนั้น แม่คาดว่าลุงแกน่าจะไปบนหรือไม่ก็พยายามจะไปสื่อสารอะไรสักอย่างกับผีต้นไทรต้นนั้นหรือจะเป็นการต่อรองให้ผีต้นไทรต้นนั้นเอาชีวิตลุงเขาไปแทนชีวิตคุณตู่อะไรทำนองนั้น ในช่วงวัยเด็กครับตอนนั้นเนี่ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันมีแต่คำถามที่หาคำตอบไม่ได้เต็มไปหมดไปถามผู้ใหญ่คนไหนก็ไม่มีใครอยากจะพูดเรื่องนี้เลยสักคนจนเวลามันผ่านไปเป็นสิบปีตัวคุณตู่โตเป็นหนุ่มแล้วก็เข้ามาสร้างครอบครัวที่กรุงเทพแต่แล้วโชคชะตามันกลับพัดให้คุณตู่ได้กลับมาที่จังหวัดบ้านเกิดนี้อีกครั้ง และการกลับมาในครั้งนี้มันทำให้คุณตู่ได้รับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่าง ตัวเองกลับบ้านมาในรอบนี้ครับกลับมาทำธุระเรื่องที่ดินของลุงนั่นแหละ พอดีว่าที่ดินของลุงขายได้คุณตู่ก็เลยจำเป็นจะต้องมาเซ็นโอนให้กับเจ้าของใหม่เขาเพราะว่าหลังจากที่แม่คุณตู่เสียตัวเองก็ตัดสินใจเข้าไปหางานทำที่กรุงเทพแล้วก็ติดประกาศขายที่ดินของลุงทิ้งเลย ในตอนที่กลับมาในครั้งนี้ครับมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างแถวบ้านเนี่ยมันจะดูเจริญขึ้นพอสมควรมีทั้งร้านสะดวกซื้อชื่อดังแถมมีถนนหนทางที่ลาดยางมะตอย สมัยเด็กเนี่ยคือไม่มีเลยนะครับพื้นถนนเนี่ยเป็นพื้นดินแดงรถวิ่งสวนกันทีนี่ฝุ่นตลบทั้งซอยเลย และหลังจากที่คุณตู่มาเคลียร์ธุระที่กรมที่ดินเสร็จตัวเองก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนสมัยเด็กๆหลายคน ซึ่งบางคนเนี่ยก็ล้มหายตายจากไปบ้างแล้วหรือไม่ก็บางคนก็เข้าไปทำงานในกรุงเทพแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยก็มี การกลับบ้านในครั้งนี้ครับมันทำให้คุณตู่คิดถึงคุณลุงกับคุณแม่มากๆเดินกลับไปดูในบ้านเพื่อระลึกความหลังอยู่นาน และคุณตู่เองก็ไม่ลืมที่จะเดินไปที่ต้นไทรต้นนั้นต้นที่ลุงของตัวเองจากไป บอกตรงๆครับว่าพอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยเรื่องเล่าในวัยเด็กเรื่องผีต้นไทรอะไรทำนองนี้ไม่เคยอยู่ในหัวเลยด้วย และหลังจากที่คุณตู่เดินมาถึงต้นไทรภาพที่ตัวเองเห็นในตอนนี้ก็คือมันเหมือนกับว่าต้นไทรต้นนี้เนี่ยมันจะดูใหญ่ขึ้นต้นมันใหญ่กว่าในตอนที่เห็นในตอนเด็กพอสมควรเลย ก็แน่นอนละเวลามันผ่านไปเป็นสิบปีแล้วและยิ่งไปกว่านั้นก็คือที่ต้นไทรตอนนี้เนี่ยมันมีผ้าสามสีและก็มีศาลไม้เล็กๆแถมมีป้ายติดที่ศาลว่า เจ้าพ่อไทร มันเหมือนกับว่าพอเวลาผ่านไปชาวบ้านเขาก็มาตั้งศาลบูชาอะไรทำนองนั้นครับ และมันก็แปลกดีเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเครื่องเซ่นที่ศาลเจ้าหรือว่าศาลพระภูมิที่เราคุ้นชินกันมันจะเป็นพวกอาหารคาวหวานใช่ไหมแต่ที่ศาลต้นไทรต้นนี้เนี่ยมันมีแต่เหล้าขาวกับพวกอาหารคาวต่างๆพวกพลาพวกเครื่องในอะไรทำนองนั้นตัวคุณตู่เองเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเฉพาะพื้นที่บ้านของตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าคุณตู่เขาจำได้ว่าสมัยเด็กแถวนี้เนี่ยมันหาของกินยากอาหารการกินมันไม่ได้อุดมสมบูรณ์เหมือนในกรุงเทพ ในตอนที่คุณตู่เห็นศาลใต้ต้นไทรนี้ตัวเองก็ไม่ได้ยกมือไหว้อะไรหรอกนะครับเดินไปดูแล้วก็ระลึกถึงลุงผู้มีพระคุณของตัวเองอยู่พักหนึ่งและหลังจากนั้นคุณตู่ก็มานั่งเล่นที่ริมคลองข้างศาลต้นไทรต้นนั้นนั่นแหละ แต่พอนั่งได้ไม่นาน ด้วยความที่มันอยู่ริมคลองลมมันก็เลยเย็นพอลมตีหน้าเข้าตีหน้าเข้าตัวเขาเองก็ง่วงนอนจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองแค่เอนหลังนะครับคือไม่ได้นอนหลับแต่พอเอนไปอยู่ๆมันก็มีเงาเงาหนึ่งมันเป็นเงาเหมือนคนเดินมาจากด้านหลังและก็มายืนอยู่ที่ด้านหลังอะไรทำนองนั้น คุณตู่ในตอนนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นแต่ด้วยแสงอาทิตย์ที่มันแยงเข้าตามาในตอนนั้นครับมันเลยทำให้เห็นไม่ชัดว่าเงาที่เห็นนั้นมันคือใคร แต่หลังจากนั้นไม่นาน ภาพความทรงจำในวัยเด็กที่ตัวเองจมน้ำมันก็ผุดเข้ามาในหัว เงาที่คุณตู่เห็นในตอนนี้ มันเหมือนกับเงาคนที่ยืนดูคุณตู่จมน้ำในคลองตอนเด็กเลย ผู้ชายร่างกายสูงใหญ่กำยำ และก็มีผิวสีดำสนิท พอตัวเองจำได้แบบนั้น คุณตู่ก็ตกใจจนสะดุ้ง แล้วในตอนที่สะดุ้งเนี่ยแหละครับ ตัวเองดันไปนึกถึงเรื่องผีต้นไทรที่แม่เคยเล่าให้ฟังตอนเด็กเฉยเลย และพอนึกได้แบบนั้น ตัวคุณตู่ก็หันหน้าไปมองทางต้นไทรเองโดยอัตโนมัติ และภาพตรงหน้าที่เห็นตอนที่หันไปก็คือ ที่ใต้ต้นไทรเนี่ยมันมีคนยืนอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด ผู้ชายบ้าง ผู้หญิงบ้าง สภาพแต่ละคนเนี่ยคือดูไม่ได้เลยครับ บางคนก็หัวเปียกตัวเปียกไปหมด เหมือนกับเขาเพิ่งจมน้ำมา หรือไม่ก็บางคนเนี่ยมีแผลเต็มตัวไปหมด สภาพแต่ละคนที่เห็นเนี่ยคือมันดูแย่มากๆ และสิ่งที่คุณตู่สะเทือนใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ในกลุ่มคนพวกนั้นที่เขาเห็น หนึ่งในนั้นมีลุงของคุณตู่ด้วย คุณตู่จำลุงตัวเองได้ดีครับ ถึงภาพที่เห็นมันจะแวบเข้ามาในหัวเพียงแค่ไม่กี่วินาที ลุงคุณตู่เนี่ยยืนปะปนอยู่กับคนกลุ่มนั้น โดยที่คอของลุงตัวเองมีเชือกป่านเส้นใหญ่คล้องคออยู่ ใบหน้าอันเศร้าหมองของลุงคุณตู่ในตอนนั้นมันติดตามากๆ และก่อนที่ภาพนั้นมันจะลางหายไป คุณตู่ก็ได้ยินเสียงลุงตัวเองอีกครั้งในรอบสิบปี หนีไปลูก ในตอนนั้นมันเหมือนกับว่าตัวเองได้สติกลับมาอีกครั้ง รีบดันตัวเองขึ้น แล้วก็เดินกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง และก็ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งตรงไปยังบ้านของลุงผู้ใหญ่บ้านทันที ก่อนกลับบ้านที่กรุงเทพครับ คุณตู่ก็มากราบลาผู้ใหญ่บ้านท่านก่อน ลุงผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยท่านมีพระคุณกับคุณตู่แล้วก็แม่มากๆ คือในสมัยตอนเด็กๆ ลุงผู้ใหญ่บ้านเขาจะชอบแบ่งข้าวแบ่งอาหารให้คุณตู่กับแม่เสมอ และก่อนที่จะจากไป คุณตู่ก็ได้ถามเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไทรต้นนั้นกับลุงผู้ใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนกลับ ตัวเองจำได้ครับว่าในสมัยเด็กเคยถามแกหลายครั้งแล้ว แต่ลุงผู้ใหญ่แกไม่ยอมตอบ แต่ครั้งนี้แกดันเล่าให้ฟังเฉยเลย ลุงแกให้เหตุผลว่าคุณตู่โตพอที่จะแยกแยะอะไรได้แล้ว น่าจะไม่มีปัญหา คุณผู้ฟังจำเรื่องเมื่อต้นคลิปได้ไหมครับ ที่ผมบอกว่าผู้ใหญ่บ้านคนก่อนหน้าเขาจะจ้างคนมาตัดต้นไทร แล้วตัวเขาเองเกิดคลั่งปลิดชีพตัวเองก่อนวันตัดต้นไทรวันหนึ่ง ซึ่งผู้ใหญ่คนนั้นที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือลุงของลุงผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันอีกทีหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวของต้นไทรข้างหมู่บ้านต้นนี้ ลุงผู้ใหญ่แกบอกครับว่าลุงแกก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ลุงแกรู้แค่ว่าตั้งแต่ลุงแกเกิดมาก็เห็นต้นไทรต้นนี้แล้ว และตั้งแต่จำความได้เนี่ยมันก็ชอบมีคนไปตายแถวๆต้นไทรนั้นตั้งแต่ตอนที่ลุงผู้ใหญ่แกรู้ความเลยจนเวลาผ่านมาหลายสิบปี มันก็ยังจะมีคนไปตายแถวนั้นอยู่เรื่อยๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร และจนท้ายที่สุด ลุงแกก็เคยไปเชิญหมอธรรมจากหมู่บ้านอื่นมาดู เห็นหมอธรรมท่านบอกว่าถ้าอยากจะตัดต้องให้เจ้าของที่ดินมาเป็นคนทำพิธี คนนอกเนี่ยไม่มีกรรมสิทธิ์จะไม่สามารถทำพิธีได้ ถือว่าเจ้าของเขาไม่ได้อนุญาต ทำไปก็เปล่าประโยชน์ แล้วที่น่าตลกคืออะไรรู้ไหมครับ ที่ดินตรงนั้นเนี่ยมันดันเป็นที่ดินของหลวง และทีนี้จะให้เจ้าของที่ไหนมาทำพิธีล่ะ รั้นจะไปเชิญกรมที่ดินมาด้วยเรื่องความเชื่อพวกนี้ เขาก็คงจะไม่มีใครมากันหรอก และเพราะเหตุผลนี้เนี่ยแหละครับ ต้นไทรต้นนั้นมันถึงอยู่ยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้ ตัวคุณตู่เองพอได้ยินแบบนั้นแล้วก็ยิ่งงงใหญ่เลย สรุปแล้วก็คือลุงผู้ใหญ่แกก็ไม่รู้เหมือนกัน เกิดไม่ทันเหมือนกัน รู้แค่ว่าชาวบ้านเขาบอกกันปากต่อปากว่าต้นไทรต้นนี้เนี่ยเป็นไทรผีสิง เป็นต้นไทรกินคน อยู่ให้ห่างเข้าไว้จะดีเอง เอาละครับ ในเมื่อหาคำตอบไม่ได้ ตัวคุณตู่เขาก็ไม่รู้จะดันทุรังไปทำไม หลังจากกลับมาจากที่บ้านที่มหาสารคาม ตัวเองก็ทำบุญชุดใหญ่เลย ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณลุงกับแม่ และคุณตู่เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าภาพที่เห็นเพียงแวบเดียวในวันนั้นมันจะคือเรื่องจริง หรือว่าตัวเขาจะคิดไปเอง คุณตู่เขารู้เพียงแค่ว่าหลังจากนี้เนี่ย หากมีเวลาตัวเองก็จะหาเวลาไปบวชให้ลุงกับแม่ จะทำตามคำสั่งเสียที่แม่สั่งเอาไว้ก่อนจากไป จริงๆแล้วเรื่องนอกเหนือจากโลกมนุษย์ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หาคำตอบได้ยากนะครับคุณผู้ฟัง หากถามผมหรือว่าผมอ่านจากเรื่องเล่าใดๆมาให้คุณผู้ฟังฟังเนี่ยบางทีความชัดเจนหรือว่าความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ในเรื่องของภพภูมิในโลกวิญญาณครับมันนอกเหนือจากสัมภเวสีมันก็จะมีอีกหลายๆภพภูมิเนาะถ้าคุณผู้ฟังนับถือศาสนาพุทธเท่าที่เคยรู้กันมาเนี่ยก็จะมีเปรตมีอสุรกายมีสัตว์เดรัจฉานมีสัมภเวสีพวกนี้ครับจะเป็นภพภูมิเบื้องต่ำหรือว่าเป็นอบายภูมิอะไรทำนองนั้นแต่มันก็มีอีกในหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเคยได้ยินหรือเปล่าคำคำนั้นเนี่ยมันคือคำว่ามิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิมันแปลว่าเห็นผิดครับผมเคยได้ยินมานะเรื่องนี้เอาเป็นสาระได้ผมได้ยินมาจากพระอาจารย์องค์หนึ่งขออนุญาตไม่กล่าวนามท่านละกันนะครับคือไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นพรหมไม่ใช่เทพเทวดาทุกองค์จะมีสัมมาทิฏฐิเทพบางองค์เทวดาบางองค์ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกันครับก็คือลุ่มหลงในบุญบารมีลุ่มหลงในอำนาจลุ่มหลงในโลกผมคิดว่ามันคล้ายคลึงกับเรื่องราวของคุณตู่มากๆวิญญาณหรือว่าเทวดาที่สิงอยู่ในต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกว่ารุกขเทวดาครับคุณผู้ฟังรุกขเทวดาคือเทวดาที่มีวิมานอยู่ในกิ่งไม้หรือว่ามีวิมานอยู่ในต้นไม้หรือว่ามีวิมานอยู่ในไม้ใหญ่ ตรงนั้นแหละครับคือจุดที่ผมกำลังจะบอกว่าไม่ใช่เทวดาทุกองค์ที่เขาจะเป็นคนดีไม่ใช่เทวดาทุกองค์ที่จะดลบันดาลแต่เรื่องดีๆได้เทวดาที่เขาคิดผิดเทวดาที่เขาหลงผิดก็มีอยู่มากครับซึ่งตัวผมเองก็คิดว่าเทวดาในต้นไทรใหญ่นั้นอาจจะเป็นเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิก็ได้ครับเทวดาองค์นั้นเขาก็เลยลุ่มหลงแล้วก็ยึดติดในพื้นที่ของเขาคนที่ดวงถึงฆาตหรือว่าคนที่ทำตัวไม่ดีแล้วก็เข้ามาในพื้นที่ของเขาเทวดาองค์นั้นก็เลยดลบันดาลให้คนผู้นั้นเป็นไปต่างๆนานาพอดวงวิญญาณของคนพวกนั้นจากไปก่อนอายุขัยกลายเป็นว่าดวงวิญญาณของพวกเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องมาสิงสู่อยู่บริเวณนั้นหรือพูดง่ายๆก็คือกลายมาเป็นบริวารของเทวดามิจฉาทิฏฐิองค์นั้นนั่นแหละตรงนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับคุณผู้ฟังหากผิดถูกยังไงผมต้องกราบขออภัยด้วย และคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของคุณตู่ ตัวคุณเองคิดว่าเทวดาในต้นไทรต้นนั้นหรือว่าวิญญาณในต้นไทรต้นนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกับที่ผมพูดหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ